โอ้โห รถแท็กซี่ที่ไม่มีคนขับ เรียงกันเยอะมาก อันนี้ไม่มีคนขับ แล้วข้างหลังมีอีก อันนี้ก็อีกคัน อันนี้ก็อีกคันไม่มีคนขับ อ๋อมีการให้ คนอื่นเข้าไปก่อน แล้วก็คันนี้อีกคันหนึ่ง นี่ก็อีกคัน เฉพาะเส้นเดียวเนี่ยมีอยู่4คันแล้ว ลองคิดดูในซานฟรานซิสโก มีเป็นร้อยนะครับตอนนี้ คนถ่ายรูปกันใหญ่เลย เวโม เป็นเรื่องธรรมดาแล้วนะครับตอนนี้ที่จะเห็น รถแท็กซี่ ไร้คนขับ มา ให้บริการ ตามท้องถนน รถสวนมามีอีก2คัน อันนี้ก็มี คันหนึ่ง โอ้เห็นไหมไม่มีคนขับทั้งนั้นเลยนะครับ ในซานฟรานซิสโกนะครับตอนนี้